สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ บรรยากาศนะคะ เอฟ ซี เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ทั้งฝนทั้งลมนะคะ เอฟ ซี ไฟก็ดับนะคะ ดับตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ นะ เท่าเดี๋ยวนี้นะคะ ยังไม่หยุดตกเลยนะคะ เอากระถางต้นไม้คือลมนะ ลมปานนั่นบ่ ลมแรงมากเลยนะคะ น่าจะ เอ่อ ได้ยินบ่าวนุว่าเสาไฟล้มหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนาะ ดับตั้งแต่เมื่อคืนนะ เอฟ ซี ไฟยังไม่มาเลยเนาะ ดับตั้งแต่หัวค่ำนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ โอ้กระถางพุ่นนะ สีหนุถอยรถเหยียบบ่ คือปางงางลงจังสี่ อึบโอ้ หนักด้วยนะ โงยลง โอ้ย โอ้ยบ่อยู่ ทั้งฝนทั้งลมนะคะ วันนี้ก็ บ่าวนุก็ไปช่วยงานนะคะ บ้านเพื่อนเพื่อนนะคะ นะเพื่อนรุ่นเดียวกันเนาะในบ้านนะ ก็จะทำบุญ แจกข้าวนะคะ งานบุญแจกข้าวนะคะ ไปช่วย เมื่อวานก็เขาก็ห่อข้าวต้มห่ออะไรนะ เอฟ ซี วันนี้ก็จะเป็นวันที่แขกเหรื่อมาร่วมงานนะคะ นะแล้วก็พรุ่งนี้ใส่บาตรนะคะ ถึงจะเสร็จพิธีนะคะ นะช่วงเช้าก็น่าจะ เพื่อนก็น่าจะให้นะบ่าวนุพาไปซื้อของนะคะ ได้ยินบ่าวนุพูดเมื่อคืนนะคะ โอ้ยลมเมื่อคืนนะพี่น้อง เนาะภาษาก็ถ่ายคลิปไว้ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ เพราะว่าไฟดับนะ ดูใบไม้ นะคะ เมื่อวานก็กวาดกับบิ๊กไปนะคะ รอบหนึ่งนะคะ หน้าบ้านลุงเสืองมงัวนึ่งข้าวนะคะ ก่อไฟนึ่งข้าวนะคะ จ้าอีหยังเป็นอีหยังนะคะ ลมแรงนะ เบิ่งบักม่วงภาษาบ่แม่นล้นเบิดแล้วบ่ ฝนตกหนักนะ เอฟ ซี เนาะ สมกับอากาศร้อนนะคะ โอ้ย ถมอันนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่นะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ โอ้ย เบิ่งบักม่วงก่อน ไม่หล่นนะคะ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าต้นมันต่ำนะคะ แต่ว่านะก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ดูหัวเหลืองแล้ว น้ำดอกไม้นะคะ ตัวนี้ โอ้ ติดขี้ดินเลยนะคะ จุขี้ดินเลย พวงนี้นะคะ สามลูกนะ เอฟ ซี นะ มันหนักเนาะ หย่อนลงติดดินเลยนะ ก็ใกล้จะ เก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเหลือง ให้มันสุกคาต้นแล้วมันจะหวานนะ เอฟ ซี น่าดินน่าจะไถเข้าแล้ว จะมาปลูกแถวไหนเนาะหน่อไม้ฝรั่งบ่าวนุ ก็คงจะเป็นแถวนี้นะคะ เพราะว่า ตรงนู้นก็จะเป็นเครือฟักทองเนาะ ฟักทองยังไม่แก่นะ ก็เลยยังไม่อยาก ไถออกนะคะ โอ้ยฝนลมพี่น้อง โอ้เมื่อคืนลมแรงจริงๆนะ น่าจะเสาไฟล้มหรือเสาไฟหักนะ ได้ยินบ่าวนุว่าอยู่เมื่อคืนนะคะ เนาะ ถ้ามันดับธรรมดาเขาก็คงจะมาแก้ไขตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อันนี้คงจะเสาไฟล้มนะ หรือหักนะ เพราะว่ามันลมแรงจริงๆเนาะ ก็วันนี้เขาคงจะออกมาทำแต่เช้านะ กว่าจะได้ใช้ไฟจักสี่จักโมงแล้วพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปไว้ก็บ่ได้ลงนะคะ คนใบไม้นะคะ นี่แหละช่วงเช้าก็จะได้กวาดนี่แหละใบไม้นะคะ เต็มลานเลย โอ้ยบ่ทนแต่กวาดพี่น้อง กวาดเผาแทบทุกวันนะคะ เนาะลมมาก็เต็มอีกนะคะนี่ค่ะถ้าไม่กวาดมันก็จะแบบนี้เนาะ มันดูแล้วมัน รกหูรกตาเด้อพี่น้องนะคะพวกนะในบ้านเนาะเดี๋ยวป้าสาจะกวาดในบ้านก่อนนะใบไม้ปลิวเข้าเต็มเลยนะ ให้ลุงเสือนึ่งข้าวนะ จากอีหยังลมมาลงเติงตางอยู่ โอ้ไฟระดับเบิดคืนอะไรเนาะ มนุว่าหยังก็เสาไฟล่มบ่วะ
ต้นไม้ต้นไม้ ล้มทับ สายไฟ
โอ้ เพื่อสิมาตัดแล้วเนาะอยู่ไสละบัดนี้ ลุงเสือก็นึ่งข้าวนะ ป้าสาจะล้างจานนะ เอฟ ซี เนาะกวาดหน้าบ้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยกวาด หน้าครัวนะคะ ถ่ายคลิปแล้วก็ลงบันไดเนาะไฟไม่รู้จะมากี่โมงนะ เอฟ ซี นะคะเนาะค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ